พอได้คลิปวิดีโอเสร็จจริงๆอ่ะใส่พาดหัวซะหน่อยก็ใส่ข้อความใส่ข้อความไม่ใส่นี่กด A แล้ว A บวกเข้าไปใส่ข้อความลูกใครเป็นสาไข้บ้าง ปึ้ง ลูกเป็นสาไข้ถ้าชอบฟ้อนต์เนี่ยเลือกสไตล์ เลือกแบบอักษรใช่ป่ะเลือกเป็นภาษาไทย เนี่ยแบบตัวอักษร แบบไหน อันนี้ชอบเบือกเปลือก เปลือกเสร็จใช่ป่ะนี่รูปเป็นสาไข้แล้วก็ใส่สไตล์สไตล์แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีถ้าชอบสีชมพูก็ใส่สีชมพูตึงเรียบร้อยอ่า ก็สักประมาณ
ลูกเป็นส่าไข้ที่เกิดจากไข้สูงนะคะ
เห็นไหม
ก่อนหน้านี้ไปนอนโรงพยาบาลสามคืนเป็นไข้สูงมาก
อืม
สี่สิบอง
ภาษาไข้อาจจะไม่รู้ก็อาจจะเป็น ผื่นขึ้นเต็มตัวก็กด copy ก็ได้ถ้าไม่อยากจะทำใช่ปะเราก็กด copy กดนี้ปุ๊บกดที่ข้อความข้างล่างแล้วก็กด คัดลอก คัดลอกคัดลอกคัดลอกทำซ้ำปุ๊บเรียบร้อยดึงลงมา ผื่นเต็มตัว กดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ลูกใครเป็นสาไข้ผื่นเต็มตัว แบบนี้เรียบร้อย
ลูกเป็นส่าไข้ที่เกิดจากไข้สูงนะคะ ก่อนหน้านี้ไป
นี่เห็นไหมทำไมต้องมีสองตัวหรือเปล่าเพราะว่ามันจะทำให้แบ่งจังหวะการอ่านถ้าเป็นแบบสีเดียวกันเนี่ยมันจะไม่มีจังหวะในการอ่าน อย่างเงี้ยมันจะได้เห็นว่าตัวไหนตัวเด่นตัวไหนตัวรอง นะทำเสร็จแล้วกด export ปึ้ง เสร็จหนึ่งคลิปวิดีโอ ตัดต่อ ง่ายๆพากย์เสียงง่ายๆแค่นี้เอง